ไปข้างในเลยครับ ได้ยากไม่อยาก
ที่ตกลงเข้ามาตามหมายเรียกหมายจับเลยไงเห็นพนักงานสอบสวนบอกนั่งเฉยๆอ๋อมอบตัวอ้าวมอบ
เขามอบตัว มอบตัว ครับ
แป๊บหนึ่ง
ผมกลับ ขอ ให้เป็นเรื่องๆได้ไหมครับการแจ้งข้อหาเพิ่ม
นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้แจ้งเพิ่มเลยครับแจ้งเพิ่มเลย
นะฮะ
ผมมีเส้นทางการเงินหมดนะครับ บริษัทเออเจม นะครับ เอาเงินไป2 ล้านมีกรรมการทั้งหมด5 คน ผมแจ้งหมดเลยวันนี้
สื่อครับผมขอได้ไหมครับว่าขอให้ตัดตอน นะครับเป็นเรื่องๆไป
ฮะ
นี่ในห้องกำลังคุยกันกำลังรับข้อกล่าวหาอยู่
ครับ ครับ
ครับไม่ใช่มาถึงก็แจ้ง เชิญข้างนอกดีกว่าครับผมว่า
นะครับ
ขอ แจ้งเรื่องว่า ยายเนี่ย เข้าโรงพยาบาล โดนผู้หญิงคนนี้หลอก นะ เงินหายไปเรื่อยหายไปเรื่อยแล้วมีทีท่าว่ามันจะไม่บริสุทธิ์ นะ เอ๊ะ รู้สึกว่าตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ยยายมีอาการปลกเปรี้ย รับไม่ได้ เงินหาย ตั้งแต่ เงิน2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้านอะไร ตามที่
แจ้งไว้
แจ้งไว้
ครับ
นะคะ ในที่สุดสุดท้าย เหลือ21 ล้าน ไม่ใช่เหลือ21 ล้าน
78,000
78,000เงินตั้ง20 กว่าล้าน หายไปหมด เหลือ 78,000นี่ แก่แล้ว เกือบ90เหนื่อย นะ ความที่ มันทนไม่ไหว มันยากจนแล้ว เหลือ 78,000เอาไป81 ล้าน
21,800,000
21 ล้าน โอ้ย ช่วยด้วยเถอะ ผู้หญิงคนนี้ตลอดเวลาบอกว่า หนูรักคุณ ป้าไม่รู้เรียกอะไรจะจับ นะ โอ้ยรักเหลือเกินรักที่สุดยายเอาเงินเข้า หายไป ให้ยาย2 ปี ไม่เอาอะไรเลยยายสร้างทุกอย่าง นะ